ค่ะ เด็กหญิงมณฑาทิพย์นะคะ ค่ะชื่อเด็กหญิงปวีณาอมรนันท์ค่ะ
เพื่อนชื่ออะไรคะ
น้องมันโต๊ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เรียนภาคไหนอะคะ
ข้าม
ภาคค่ำเรียน
อยู่โรงเรียนอะไรนะคะ แนะนำหน่อยค่ะ
ปรีชา เฮ้ยค่ะหนูจบจากโรงเรียนนานาชาติค่ะ ข้างวัดเขาใบไม้
พออีกแล้ว
เอ็กเหมือนไม่มีแรงนะเราอ่ะ
อะนี่
แม่บังคับ
ถ้าขายไม่หมดทำไงเนี่ย
โดนแม่ตีเลย
โดนแม่ตีเลย โอ้มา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 ทั้งหมดเท่าไหร่เท่าไหร่
อย่าได้จริงนะ
เหมาเหมาเหมา
โอ้ย ขอบคุณค่ะอ่า
อย่ามาขายหมด อย่ามาขายหมดนะ
รวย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 .